ฮัลโหล สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะรง
โอ้ my god ตื่นเต้นมากเลย
เลิกตื่นเต้นก่อนวันนี้เราจะมาลง Simulate Universe นะจ๊ะ อันใหม่เนาะ คือบอกไว้ก่อนเลยว่า ฉันเนี่ยไม่ได้เล่นไม่ค่อยช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นฮงไกเพราะว่าที่มอฉันเปิดแล้ว ฉันก็เลยค่อนข้างจะอยู่นิดนึง ฉันก็เล่นได้แค่นี้แกเปิดเนื้อเรื่องแค่เนี้ยแค่3อัน เนาะแล้วก็เล่นไปเท่านี้เอง เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลงได้แค่ชั้น3เพราะว่าอีดอกชีวิตกูไม่มีเวลาขนาดนั้นเนาะโอเคแล้วนี่คือทีมสภาพทีมของเรานะเราจะมีหลัวชาเนาะเราจะมีเฮอร์ต้าที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วเนาะต่อไปทุกที่แล้วเราก็จะเปร่ามานะเพราะว่า มันลดเพราะว่าบอสตัวนี้มันเป็นบอสที่แบบมีลูกน้องเยอะเราต้องเอามาลด ต้านลูกน้องมันแล้วก็ฆ่ามันซะ แล้วก็ตัวไฮไลท์ของงานของเราเลยก็คือชิงเขอเราเอาชิงเขอมาเพื่อที่จะมาผลาญ skill point นั่นแหละเพราะว่าคือ route ที่เราจะเล่นอ่ะมันจะมี skill point เยอะมากแล้วเราอาจจะใช้ไม่หมด <laughs> เอ้ยไม่สิเราอะต้องใช้ skill point เยอะเพื่อที่จะทำให้ blessing ทำงานหรือว่าพรที่ว่ามันจะแปะสปอร์ใส่มอนใช่เราต้องแปะสปอร์เยอะๆแล้ววิธีการที่แปะสปอร์ที่ดีที่สุดก็คือการใช้
สปอร์
skill point ซึ่งอีชิงเขินเนี่ยเก่งมากในการใช้ skill point เนาะแผบที่เราเล่นก็คือ Abundance เนาะที่เราเล่นแผบนี้เพราะว่ามันมีผสมกับดวงอะซึ่งอันนี้ก็โอเคนะแล้วเรามีหลัวชาด้วยซึ่งฮิวทีก็คือเต็มหลอดเลย นี่ ระบบใหม่แบบงงมากแกเอาดีๆจะอ้วก ของที่เราจะเลือกเลยก็เอ้าปกติฉันจะเลือกเอาคูริโอเนาะแต่ว่าในรอบนี้ไม่มีอะไรบ้างมี blessing deduct 2 point in the countdown and obtain 3อันนี้คืออะไรอ่ะ 2 point นี่คืออะไรล่ะแกอ๋อ
ก็ลดพอดาว
ลดการเดินใช่ไหม randomly obtain 2 curio and 1 negative curio อุ๊ยอันนี้ดีไหมเพราะว่า
ใช่
negative curio เดี๋ยวมันก็หายปะ
โหคิดสภาพได้ negative ที่มันลดเกรด
ลองดู
skill เราอ่ะ
อย่าเฮียนะอุ้ยอันนี้โอเคอยู่ไออันนี้ก็
อันนี้จะไม่มีอีเวนต์เกิดขึ้นอันนี้เพิ่มจุดอ่อนที่ตก
มันแค่รอบเดียวอีเวนต์มันแค่รอบเดียวโอ้พ่อเรนนิ่ง loss of 5% เอ้าอีเหี้ย
ก็เป็น negative ไงอย่างน้อยก็ไม่ negative
อ่ะโอเคอยู่ เราต้องหาวิธีการที่เราจะเอามันออกให้ได้เนาะเอาละกันเราถึงบอลแล้วเดี๋ยวเรามา preview buff ที่เราได้มาก่อนแล้วกันนะเราเล่นสาย เขาเรียกว่านะสาย Abundance
บันแดน
บวกกับสายด้วงเนาะก็คือเรามี buff ทองของ Abundance หมดเลยนะ นี่มีหมดเลยแล้วก็มี buff ทองของด้วงอยู่2อันแล้วก็ buff อันนี้สำคัญมากเลยคือ buff ทองของสายอันนี้ก็คือ buff share damage มันทำให้ เราไม่โดน one shot ตายเนาะ โอเค ปะ เกียมเปิลต่อผู้ร้ายเอาอันนี้ดีกว่าปั๊บ
อัปเดตกันไปกี่
เออ
แต่
แล้วก็ฉันแปะท่าน้ำแข็งให้บอสด้วยนะจากการตีบอสก่อนหน้านี้นี่ไง มีท่าน้ำแข็งแล้ว เรายังไม่ ulti แล้วกันนะเพราะเดี๋ยวมาเล่นลูกน้อง อันนี้ฮิวไปก่อน เปิด field แล้ว คือหลัวชาเราอะสำคัญมากเราต้องรีบเปิด field อ่ะ buff อันนี้แล้วก็ buff อันนี้
มันจะแตกหน่ออีกสองคน
ulti เลยกัน เอาไม่ได้จะแตกอีกเหรอ
ครับ
มึงจะแตกหน่ออะไรขนาดนั้น เลิกก่อนกูไหว้ละ Did you know who I am?
You know I am be my mom is all you want
โอ้ มา
คือต่อเป็นจะแตกหมอเพิ่มเป็น5
เออ
คน
มันจะแตกอีกเหรอเนี่ยเออช่างแม่งมัน
อีดอกเกลือเวอร์
เออ 180,000
เกลือเวอร์
130,000ช่ำๆเนี่ยสปอร์มันฉ่ำบอกแล้วสายนี้มันลด สะใจใช่ ตีไปก่อนเนาะ
เร้าใจ
โอ้โอ้ยแรงฉ่ำ
เออ
แต่นะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมา
ปิดเสียงอันนี้ก่อนค่ะหนูอัดคลิปอยู่
รีวิว Jellyfish
กูงงอีดอกทายอินช่องแค่จะแบบอะไรเอ่ยเลิกก่อน ช่องกูไม่ดังครับยังไม่ดังเท่าเขาเลยค่ะ
เบามาก
ว่าตามจริง buff ที่มึงควรเอามาอีกอันอ่ะ
ฮะอะไรนะ
คือ buff ลบล้าง
ไม่มีอะไรค่ะ โหอีเฮอร์ต้าตีแบบโอ้โหจิกวิกมากอ่ะ
buff ลบล้างที่มันเป็นสี ฟ้า
โอเคมึงไปนะ
ที่มันเบรกเพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนนะอันนั้นไม่มี
ตั้งสติ อ๋ออันนั้นใช่ไหมมันไม่โผล่มาอันนั้นนะดีถ้ามีกูก็เอาตลอดนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาอีสัตว์นี่
ไม่ใช่
อุ้ย 170,000
อู้ What the fuck is that
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
มึงแต่แบบเอาดีๆบอสตอนนี้ตีสนุกนะฉันชอบตอนแบบตีน้องมันตายหาแล้วมันก็เปาะเปาะเปาะ
มึงตอน มันกับตัวละครมันเองอ่ะแล้วมันมาอ้วกใส่กูอ้วกใส่ตัวละครเราแล้วกูแบบ scream เลยพอโดน one shot อีกแล้ว
ไปไม่รอดเฮ้ยเก็บ skill point ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวชิงเขอฉันจะแดกหมด แซ่บๆ
มันอร่อยอะดิ จริงเหรอมันอร่อยอะดิ
คือต้อง
เออ
ฆ่า
อ่ะอันนี้แล้วกัน
ก็คือถ้าสมมติไม่มีไม่ ถ้าสมมติไม่มีอีตั้งเหิงลิกกี้อ่ะก็คือต้องเอาอีชิง อีนะมาเล่นน่ะอีชิงเหิงเนี่ยมาเล่นแบบมันเหมือนแบบบังคับ100%อ่ะ
มันก็มันอวยดันเหิงตัวใหม่อ่ะโป้งแต่เราก็มีดันเหิงเกก็คืออย่างก็คือชิงเขอนั่นเองดันเหิงเกอีดอก
เออแล้ว อีนี่ก็บอก แต่ประเด็นคืออะไรรู้ปะกูไม่ชิงเหิงกูไม่มีซีไม่มีเฮียอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ปั้นตัวจินภาพแฟนตัมหาเฮียอะไรเลยก็คือแบบตียากมากอีอันเนี้ย
มึงนะ
กำลังปงอยู่นะว่าแบบ
ต้องใช้อันเนี้ย
ไม่
ต้องบีกอ่ะ เราจะเอา turn ซ้ำ
วิกตอรี
โป้ง120,000ช้ำๆตีอีก70,000 ตอนนี้ skill point เริ่มไม่มีละเริ่มใช้ skill point ฉ่ำละเออ
หรือที่ไง speed เพิ่มกูไม่ได้ทำไมหลวดชามึงตีทุเรศอย่างนั้นนะ
มันเป็นสปอร์ไงมึง
อ๋อ
โป้ง200,000
อัปเดตอัปเดต
เออ ฉันต้องสู้ มามัน phase นี้ละ
เฟสที่ยากที่สุด
มึงเอาลูกน้องมาดิเอาอีมินมาคนเดียวไม่มีการลุม
ไม่มีการลุมไม่มีการลุมค่ะเอาอย่างนี้ไม่คนเดียว
ไม่ลุมครับ
เดี๋ยวเราจะเก็บ ulti ตัวละครเอาไว้สำหรับการฮิวแล้วกันเนาะเพราะว่ามีอย่างมันมีหลัวชามันต้องฮิว แล้วก็กดเปิดฟิลเหรอ
อันนี้ไงแตกแล้ว เดี๋ยวไปเลย
ฉันจะเก็บ ulti ไว้ก่อนนะ
ก็ทำไมก็มาสิมึงเอาตัวนั้นก่อนเอาตัวอีมันเอาตัวซ้ายก่อนเพราะมันสเลมันกำลังจะสเล
แต่ไม่คือถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้มันจะโดนหลายตัวไม่ใช่หรอ
เออเออเอาไปเถอะ
ลองดูก่อนเพราะว่ากูจะได้ turn อีกรอบนึงนี่แล้วก็ ulti ไปเลย เป็นไงสเล
กูก็ได้เร่งเธออีกเริ่มหนึ่งเอออีดอกเซเล่เซเล่เซเล่มองละเฮ้ย
วิกตอรี ซีได้มาละเฮ้ยตกงานละเอาอีไหนดีวะอีดอกติเหลือตีตัวอีตีอีนี่ตัวสองตัว
เอาอีกลางก็ได้เอาอีนั่นก็ได้อีเมสตรงกลางก็ได้มันจะ
เออ
เอาจริง
ได้โดนสองตัวเออ
มึงพยายามเก็บตัวเล็กๆก่อน
ว้าว
โอเค
เฮอร์ต้า
มึงไม่ได้
ได้
ไปเลยมึง
เก็บตัวเล็ก
ตัวเล็กสำคัญเนาะต้องฆ่าตัวเล็กก่อน
เนี่ยเอออีนี่มันนี้แล้ว
อีนี่
อีนี่มันสเลแล้ว
มันจะฆ่าแล้ว
มันห้ามไม่ได้มันคือมันมีอยู่สองวิธี
มันสเลแล้วมึงไปเบรกมันดิ เบรกทันไหม
รู้สึกว่าจะมีอยู่สองวิธีคือ
คือ
เบรกมอนไม่ก็ฆ่าลูกน้องยิ่งลูกน้องน้อย
เบรกเร็ว เบรกทันไหม
มัน
ลูกน้องน้อยมันจะเบาถ้าเบรกได้มันจะหยุด
โอเค ไม่คือจะเบรกทันไหมไม่น่าทันเนาะ
ไม่ทัน
ก็ตอนแรกกูบอกให้มึงอะเอาอีตัวนั้นแต่โอ้ไม่เป็นไรอันนี้ก็คุ้มเหมือนกันถ้างั้นก็รีบรีบตีให้แมลงมันหายให้หมดมันจะได้แบบเดนมันจะได้ลดลง
โอเค แล้วก็อ่ะตาย203,000
เออสองตัวลด
มาเกียม ฮึดแล้ว เออ200,000อุ้ย
โอ้ยตายตายตาย
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
มึงเย้าฉือเออเย้าฉือทำงานหน่อย
หิวเลย หิวเลย
เออแม็กเพิ่มแม็กพี
เออปะ
งำงำงำ
โอ
เอ้ อไม่แรงมากยังไม่แรงมากยังไม่แรงมากโอ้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 
โอ้ย อันตีฮิว
วิ ไม่มันจะอีกรอบนึงนะเนี่ยแต่ว่ามึงต้องเออทันอยู่ทันอยู่
เบรก
มึงเบรกมึงเบรก
เออ
ทันตัวกลาง
มึงเบรกมึงเบรกมึงเบรกเออเบรกทัน
เบรกดาว
โอ้เดีย
เบรกดาว
เออ
ยังไม่ต้องตีมัน
ลด
นี่รถ
เบรกไปแล้วไม่เป็นไร
ต้องตีเนาะ
เบรก
เบรกไปเลยเบรกไปเลยเบรกไปเลย
เบรกมัน
เออเบรกไปเลย
เออ 400,000
คุ้ม เอออู้สี่แสน โซสเล
อันนี้ไม่น่าได้แล้วเนาะก็ตีหรือใช้ skill point ดีกว่าใช่เถอะ
มึงตีปกติบ้างเหรอเออ
ไม่คือหมากด้านล่างมึงไม่เต็มอ่ะ
โอ้โซสเลอุ้ย 80,000ก็สเลอยู่นะ
ไม่ต้องใช้ก็ได้ มันต้องถ้ามึงจะกดใช้ skill มึงควรแบบมีหมากสักสามตัวขึ้นไป
เอาจริงว่าลดป้องกันไปเลยก็ได้นะหรือมึงจะรอให้มันสปอร์มาใหม่
โอเค มึงก็อย่างนะตอนนี้ตอนไม่คือกูว่ากู
มึงเชื่อกูลดป้องกันเลยเฮอร์ต้าได้เลยตายหาแน่100%เชื่อกู
โอเคตายก็ตายวะเดี๋ยวเราบัฟก่อนแล้วก็เฮอร์ต้าต่อตาย ถ้าไม่ตายกูด่าอีนิด
เออตายหาแน่เฮอร์ต้าแรงขนาด เป็นมาพวก
ตัวซ้ายนะมึงตัวซ้ายมันเลือดเต็ม
ตามโฟพุตเตอร์ออฟเตอร์แตก
ตัวซ้ายล่างจริง
ถ้าไม่ตาย Ultimate F4
โอ้ย
<laughs> มึงขายคำหรออีสัตว์
ไม่มันได้เชื่อกูเนี่ยโอ๊ยใกล้ตายแล้วอีดอก
โอเคได้ก็ได้วะ อีไหนวะ
หลัวชาเปิดฟิลไปเลยเอารอก็ได้
ตี ตีปกติตีปกติแบบอ้าวมึงไม่เก็บ
เออใช่ก็ต้องตีมาตี
มึงก็ฟิง
แต้มไปอีก
ลืมเฮ้ย
เออนั่นแหละอู้
ได้อันติปะถ้าได้อันติปะ
ได้ได้ได้
เออ
ได้อติ ได้เอออันตีโอ้โหสเลจบแล้วจบแล้วสเลโดชากดเล่นไปเลยดีดอก
หลัวชาตีก็คือชนะเลยจบเลย พีเรียดอ้าว
ไม่จบ
เออ
ไม่จบค่ะมึงซิงชิวมึงมีอยู่
ไม่เป็นไรมีนี่มีเฮอร์ต้าอยู่มีเฮอร์ต้าอยู่เออ เออ
เออสเล
ให้มันจบที่บ้านยาง อีสัตว์
เกิดออกหนึ่งรอบ
ก็คือคนในดีก็คือแบบเชียร์มวยกันฉ่ำเลยอีดอกเอาอะไรดีวะ
เลือก อย่าเลือกลบล้างนะอย่าเลือกลบล้างนะ
โอเคมึงกูเชื่อตลอดนะ
มึงลบล้างก็มันก็ดีนะมึงมึงก็อย่าไปว่าเยอะอ๋อเพราะว่าอะไรอ๋อลืมไปอีดูไม่มีขับ
ลบ
ลืมไปอีดูไม่มีขับการหวานจน
ลบล้าง ลบล้างลบล้างเล่นแล้วโดนตัดจบนะจ๊ะ
นี่นะคะ
กูโดนมาแล้วนะคะลบล้างอ่ะรูนลบล้างมันตัดจบเลย
มึงวันนี้ก็คืออะไรนะ
ทำไมอ่ะ
ก็คือ ชิงเขอแบบ ตัวมัมนะว่าไม่ได้ เราในเมื่อเราไม่มีดันเหิงมังกรเยี่ยวอ่ะเราก็ใช้ ตัวของเก๊ไปมึง
แทน
เนี่ย
Which air on the high and with
ถ้ามึง เดินเดินมาเจอเทพแล้วมึงเดินเจอลบล้างมึงโดนตัดจบเลย
คือแบบคือไงคือกูโดนเตะออกจากเกมเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ของเฮอร์ต้ามันบอกเราว่าเข้าไปรูทไหนก็ได้แต่อย่าเข้าไปรูทลบล้างเด็ดขาด
คืออะไรวะทำไมอ่ะคือแบบคือมันจะเตะออก
ทำไมอ่ะ
ลบล้าง
จากเกมแบบเกม EE สมัยก่อนเหรอ
มันลบล้างไงอีสลามอิสลามม่วงๆมันลบล้างเราออกอีเทพอะไรน่ะอีเทพซิกอ่ะมันชื่อซิกปะ
Period <laughs> มึงเป็นการผ่านที่แบบทีมไม่สมประกอบแต่คือแบบ get ป่ะในเนี้ยสมประกอบสุดคือหลัวชาเว้ยเฮอร์ต้าก็เลเวลไม่เต็มไอ talent ก็น้อยอีอะไรวะอีเปล่าก็ของที่ใช้อยู่อ่ะก็คือเลเวล70ยังไม่อัพ ของอีนี่ก็ไม่ต่างกันอีดอกของอีชิงเขอก็คือเพิ่งปั้นเมื่อวานนี้ ปั้นแล้วใช้เลย
เออใช้ขุม
เป็นไง ทุกคนหนูปะล่ะ
เป็นเบคนใหม่
ก็จบกันมาแล้วทุกคนสำหรับ Simulate Universe อันใหม่นะจ๊ะที่เป็น e-board ด้วงเนาะถามว่ายากไหมก็ยากนะแต่ว่าสนุกดีฉันชอบตอนที่แบบฆ่าลูกน้องมันได้แล้วแบบมันแตกเปาะเปาะเปาะใส่กันอะตลกอีดอก
สนุกเท่ากับปากเบี้ยว
ใช่แล้วก็นี่
มี
ปากเบี้ยว
ตัวแบกประจำวันของเราก็คืออีชิงเขินนั่นเองเพราะอะไรเพราะว่า มันแดก skill point เก่งมากอีดอกแปะแปะสปอร์ฉ่ำเลยนะจ๊ะสำหรับพวกเราที่ไม่มีดันเหิงมังกรเนาะเพราะก็เราก็ใช้ของเก๊ไปเนาะเราไม่รู้คนจนอะ
skill point มันอร่อยอะดิ
เออคน
ความอร่อยอะจ้ะ
อื่นเขาผ่านกันแบบใช้ตัว5ดาว4ตัวอะไรเงี้ยเราออกมาเราไม่จ้าเราใช้4ดาวไปแล้ว3ตัวเนาะโอเคไปละลูกคนจนของเราบ๊ายบาย